สวัสดีคร
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
ับ เม้าส์มันส์คันปากครับช่วงนี้ประพบจ้า
เต๋าทีพูค่ะ นะช่วงแรกช่วงนี้นะคะอยู่กับนี่เลยนะคะกระชายขาวตาบีจีนะคะ
อืม
สุขภาพดีต้องมีชัยไปกว่าครึ่งนะพี่เต๋าบอกเลยนะเพราะว่าฝนตกเห็นไหมอยู่ๆก็ตกแล้วก็ตกหนักมากหลายคนป่วย
ตกแบบโอ้โห
เมื่อวานไปกินข้าวมาไปงานงานหนึ่งมานะคะเป็นเขาเศรษฐีแถว อะไรวะพระประแดงเขาจัดงานเลี้ยงวันเกิดไปเจอพี่อ้วนรีเทิร์นด้วย
อืม อืม
คุณผู้ชมเชื่อไหมนั่งคุยกันเนี่ยเขาบอกเนี่ยเป็นโควิดกันทุกคนเลยอ่ะบางคนเป็นสองรอบสามรอบสี่รอบนะคะ
อ่า
บางคนเป็นรอบเดียวมีพี่เต๋าคนเดียวรอดเพราะฉันกินกระชายขาวเนี่ยบีจีเนี่ยคุณผู้ชมนะคะกระชายขาวไม่ได้รักษาโควิดค่ะแต่ว่าดิฉันกินเพื่อเพื่อป้องกันให้สุขภาพดิฉันแข็งแรง
อืม ครับ
แล้วก็เป็นหวัดคัดจมูกเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยมันมีวิตามินซีจากมะขามป้อมเนี่ยสูงซื้อเก็บไว้เถอะค่ะไม่แพงค่ะ
อืมโอ้โห ส่งเลยอย่างนี้เลยเหรอ
ตรงอย่างนี้เลยค่ะ
รีบขายเลยเหรอ
ไม่ใช่อันไหนที่จะรีบขายแสดงว่าของดีเพราะเดี๋ยวคุณจะได้ซื้อเยอะๆเหมือนยาสีฟันหมดไปแล้วเห็นไหมล่ะ
เออ ขายโดยไม่มีโดยไม่มีแบบว่า
เออ ไม่มีแล้ว
อันนี้ล่ะอันนี้ก็ขายดี
อันนี้ก็จะหมดแล้ว
อ่ะวันนี้นะใครสนใจกระชายขาวของเราครับหนึ่งกระปุกสามสิบแคปซูลด้วยกันนะฮะสองร้อยเก้าสิบบาทนะฮะแล้ววันนี้มีโปรสบายกระเป๋าเลยนะครับซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยซื้อห้ากระปุกเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นสนใจโทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่นะครับหรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจ้า
เออนะคะ
มาในช่วงนี้นะฮะถือว่าเป็นข่าวดังและคนพูดถึงอยู่ตอนนี้เลยสำหรับดีเจเพชรจ้านะครับชี้แจงด่วนแล้วครับ
น้องกูเอง
เออหลังมีชื่อเอี่ยวกับ Forex-3D นั่นเองนะฮะ
ค่ะ
คือจากที่กรณีคือ ดี เอส ไอ เนี่ยออกหมายเรียกพยานคดีฟอกเงินแชร์ลูกโซ่ Forex-3D ภาคสองเนี่ยนะครับ
ดีเอสไอ หรือ P ไอ้นี่คะ เอฟ บี ไอ
ฮะ ดี เอส ไอ
ไม่ใช่ เอฟ บี ไอ นะ
ไม่ใช่นะฮะที่ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของลูกโซ่
ค่ะ
Forex-3D เนี่ยนะครับภาคสองเนาะหลังพบคนดังในแปดราย
ภาคสอง
เออภาคสอง
แล้วมันจะมีภาคอันนี้ไหมอะพิสดารภาคต่อภาคอะไรอย่างเงี้ย
แม่เข้าใจคำว่าไตรเขาเรียกว่าอะไรนะไตรมาสไหมล่ะ
ไตรมาส เอ้ยไม่ใช่ไตรภาค
ไตรภาค
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เอออันนี้แค่ภาคสองนะ
แต่ฉันไม่รู้ว่าอยู่คนนึงมีนางงามชื่อดังคนหนึ่งโดนไปสี่สิบห้าล้านนะ
เออนะฮะ
โดนโกงไปอ่ะ
อันนี้ภาคสองหลังพบคนดังแปดรายเนี่ยนะครับพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางการเงินด้วยกับอภิรักษ์เนี่ยนะครับซึ่งมีสองดาราดังเอี่ยวเลยคือหนึ่งคือฟิล์ม รัฐภูมิและอีกคนหนึ่งก็คือดีเจเพชรจ้าของเรานะฮะโดยจะเรียกการสอบปากคำครับในวันที่แปดสิงหาคมและก็สิบเจ็ดสิงหาคมโดยล่าสุดเองเนี่ยนะฮะดีเจเพชรจ้าเองไม่รอช้าครับเมื่อเกิดประเด็นแบบนี้แล้วก็ต้องรีบอัดคลิปชี้แจงทันที
รีบอัดคลิปนะ
อ่า
รีบอัดคลิป
ทำไมอ่ะ
สงสารมัน
เออมีการเขียนข้อความบอกว่าผมขอแถลงหน่อยนะครับก่อนจะเข้าใจผิดแกไปกันใหญ่จากข่าวที่ออกมานะครับหลังจากได้รับหมายไปก็ติดต่อเข้าไปสอบถามข้อมูลแล้วนะฮะเกี่ยวกับเงิน ห้าหมื่น บาทมีการโอนระหว่างบัญชีกันจึงได้มีการตรวจสอบและพบว่าเงินนั้นเนี่ย
ค่ะ
คือการจ้างในการโพสต์ภาพจากโชว์รูมรถแห่งหนึ่ง
อ่าฮะ
เมื่อตอนปี สองพันสิบแปด
ค่ะ
และวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันสิบแปด ทางผมมีหลักฐานแล้วเรื่องของการโอนเงิน
ค่ะ
สำหรับเรื่องนี้เนี่ยนะฮะเรื่องไม่ไม่ดีเหลือเรื่องของการหลอกเงินชาวบ้านผมไม่มีวันทำเด็ดขาดดีเจเพชรจ้าบอกแบบนี้
เออ ค่ะ
ขอบคุณกำลังใจที่ส่งเข้ามาเดี๋ยวมีคลิปให้ดูแล้วกันว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นแล้วดีเจเพชรจ้าว่ายังไงบ้างกับเรื่องนี้จ้ะ
ค่ะ
นะครับ เป็นเป็นยอดเงิน ห้าหมื่น บาท ตอนแรกผมก็งงว่า คุณอภิรักษ์เขาจะมาโอนเงินอะไรให้ผมนะครับ ผมก็เพราะเราไม่ได้รู้จักกันนะครับเรา เราไม่ได้รู้จักกันนะครับก็ยังงงว่า เเขา เขาโอนเงินให้เราทำไมนะครับผมก็เข้าไปดูนะครับรูด Instagram ไถลงไปเรื่อยเลยนะครับ ก็ไปเจอวันที่หนึ่งพฤษภาคมจริงๆนะครับมีการโพสต์ภาพของผมนะครับผ่านทาง Instagram นะครับเป็นภาพเพจ โชว์รูมรถ ภาพภาพ ไอ จี เขาอะที่มีแต่รถอะนะครับว่าเขาขายรถอะว่าง่ายๆนะครับก็ผมก็โพสต์ไปก็ได้ค่าจ้าง ห้าหมื่น บาทนะครับก็ เป็นอันว่าผมเพิ่งมารู้ว่า คนที่จ่ายเงิน ก็คือคนชื่ออภิรักษ์ มาโอนเงินให้ผมนะครับแต่วันนั้นผมไม่ทราบนะครับผม ผมไม่ทราบด้วยซ้ำนะครับว่าใครเป็นคนติดต่อผมมาเพราะว่าเขา ดี เอ็ม มาเพื่อจ้างงานให้ช่วยแชร์เพจและมีค่าจ้างให้ห้า
อืม ก็ชี้แจงว่า
ก็เดี๋ยวไปชี้แจงกับ ดี เอส ไอ นะเพชรเออเพชรจ้าที่สนิทกับพี่เต๋ามา
อืม
ยี่สิบ ปีนะ
ครับ
ตั้งแต่พี่เต๋าทำงานวันแรกเลย
อืม
ทำงานวันแรกเขาเอารูปพิธีกรมาให้ดูสามคน
ครับ
ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
อืม
แล้วบอกเลือกคนนี้ค่ะ
อืม
ทำไมถึงเลือกคนนี้เขาดูหล่อดีค่ะเออก็ทำงานกับน้องมันมา
อืม ครับ
มันเป็นคนโอเค sincerity เป็นคน sincere ไม่มีอะไร
อืม อืม
ก็เดี๋ยวก็ไปไปไปอธิบายให้ ดี เอส ไอ ฟังแล้วกันนะคะ
ครับ
น้องกูเอง
ถ้าอย่างในกรณีแบบนี้เนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปก็จะมันมันก็จะคุยง่ายไหมถ้าในกรณีแบบนี้
ถ้ามันมีที่มาที่ไปแค่ตรงนี้ตรงเดียวมันก็คงจะไม่มีปัญหาแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าเดี๋ยว
อืม
ดี เอส ไอ เขาก็ต้องถามอีกมันก็ต้องมี
ซอกไปอีกไงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วเงินตรงนั้น <laughs> แต่เราก็ไม่รู้นะเพราะว่าเพชรเขาบอกว่าเขายืนยันตรงนี้ว่า
เออเออเออ เออ
มันมีแค่ตรงนี้คือห้าหมื่นแค่ตรงนี้คือเขาจ้าง
ครับ อืม
นะคะ
ครับ
บางคนเขาก็บอก ดี เอส ไอ ไม่หมดนะ
อืม
เออบางคนบอกแค่นี้แต่จริงๆแล้ว
อืม ดี เอส ไอ ไปเจออีกเยอะ
บางบางทีรับบางคนรับเป็นเงินสด
เออ
รับเป็นเงินสดแล้วบินไปฝากต่างประเทศอืมบางคน
อืม
เคยเจอคนหนึ่งนะเป็นนางงามชื่อดังเลยนะคะของเมืองไทย
อืม อืม
ก็โดน Forex ทรีดี โกงไปสี่สิบห้าล้าน
อืม
เขาบอกพี่ไปแจ้งความหรือยังอ่ะพี่พี่ไปแจ้งแต่วันแรกแล้วแต่พี่ไม่กล้าให้นักข่าวรู้พี่พี่อายพี่กลัวเป็นข่าวแต่พี่ไปแจ้งเรียบร้อยแล้ว
อืม
อืมโดนอย่างนี้ต้องไปรีบแจ้งความนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนข้อหาสมรู้ร่วมคิดเหมือนใครบางคน
ครับ เออ ครับเออนะก็ที่โดนกันไปนะครับอีกคนหนึ่งที่โดนเหมือนกันก็อย่างที่ชี้แจงไปมีดีเจเพชรจ้าแล้วก็มีคนหนึ่งคือฟิล์ม
ค่ะ ใครคะ
รัฐภูมิ
ค่ะ
อ่าเตรียมหอบหลักฐานเข้าพบ ดี เอส ไอ แล้วนะครับ
หอบหลักฐาน
บอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับ Forex-3D นั่นเองนะจ๊ะ
ค่ะ
นะแหล่งข่าวคนใกล้ชิดอย่างฟิล์ม รัฐภูมิได้มีการเปิดเผยบอกว่าตอนนี้ฟิล์มเองทราบข่าวกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วนะฮะเจ้าตัวไม่ได้ซีเรียสอะไรพร้อมที่จะเข้าพบเจ้าหน้าที่ซึ่งคาดว่าฟิล์มเองนะฮะจะเข้าไปพบกับเจ้าหน้าที่ด้วยตัวเองเลยเพราะเท่าที่ทราบมาฟิล์มได้มีการโทรเข้าไปสอบถามทางเจ้าหน้าที่ถึงเรื่องดังกล่าวและก็ได้มีการชี้แจงเบื้องต้นไปแล้วโดยฟิล์ม รัฐภูมิจะนำหลักฐานนะครับไปชี้แจงความบริสุทธิ์นะฮะของตนเองอีกครั้งในวันที่แปดสิงหาคมที่จะถึงนี้นะฮะซึ่งนะครับมีการนะฮะผู้สื่อข่าวของเราก็ถามว่าฟิล์มเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดี Forex-3D ได้ยังไงนะฮะแหล่งข่าวคนดังกล่าวก็เลยเปิดเผยว่าเมื่อประมาณปีหกหนึ่งนะฮะทางผู้บริหารของ
ค่ะ
Forex-3D ได้มีการว่าจ้างบริษัทของฟิล์มเนี่ยให้ทำงานด้วยเป็นเรื่องของการว่าจ้างงานไม่ได้มีส่วนร่วมเรื่องของการไปหลอกเงินประชาชนมาลงทุนลงทุนอะไรเลยทางบริษัทของฟิล์ม รัฐภูมิก็มีหลักฐานในการ ว่าจ้างงานอยู่ด้วยอ่ะเขามีหลักฐานของเขานะซึ่งฟิล์มจะนำหลักฐานไอ้ดังกล่าวที่บอกเนี่ยไอ้ที่ว่าจ้างเนี่ย
ค่ะ
ไปชี้แจงความบริสุทธิ์อีกทีหนึ่งนะครับ
ความบริสุทธิ์ผุดผาดนะคะ
นี่เขามีหลักฐานแล้ว
เชื่อไม่เชื่อก็อยู่ที่หลักฐานนี่แหละลูกนะก็ไปยื่นกันไปให้ครบนะคะ
เออ ถ้าในเมื่อบอกมีหลักฐาน ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องดูหลักฐานเออ
เพราะอภิรักษ์เนี่ยเขาชอบดาราดังเขาชอบคนดัง
เออจ้างคนดัง
อยากจริงๆอยากให้เขาจ้างโอมแรกอ่ะ
ก็ตอนนั้นยังไม่ดังไง
ไม่ก็จ้างเลย
เออ
จ้างแบบว่าเออเนี่ยไปงานต่างจังหวัดเลยไปโปรโมท Forex-3D แล้วก็จ้างอีโอมเป็นพิธีกร วันเสาร์อาทิตย์
อ่ะ เออ
เออแล้วให้โยมไป
แบบนี้จะโดนไหม
โดน
โดนแต่ถ้าเราชี้แจงว่าเราไปทำงานพิธีกรเราก็
โดน น่าจะเขาแจกเงินสดแต่มีหลักฐานการโอนเงินจากอภิรักษ์โดยตรงมาที่มึง
อืม
จ้างพันหนึ่งแต่เขาโอนให้มึงแสนหนึ่งอย่างเงี้ย
โอ้ย
มึงก็เตรียมเลยนอนลาดยาววิลเลจเลย
เราจะรับทำไมอะไรอย่างนั้นน่ะ
เอามึงโอ้คนอย่างมึงอะตอนนั้นมึงยังไม่รู้ว่าอภิรักษ์มันทำอะไรไง
เออ
มึงก็จะดีใจ ดิก
เหมือนกับทุกๆคน
ดิกดิกดิก
เหมือนกับทุกๆคน
ถูกต้องดีใจ
เออเหมือนกับทุกๆคนที่กำลังเป็นข่าว
เออ บางคนมันรวยแบบไม่มีที่มาที่ไปไงครับคุณผู้ชมขาเข้าใจใช่ไหมคะ
เออ เออ ครับ
คือเราก็เห็นเขาบางคนเนี่ยเราก็เห็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ไม่น่าจะทำอะไรรวยได้
อืม
อยู่ๆก็มีเงินมาแบบว่าซื้อพงซื้อพาร์ท
อืม
ทะเบียนแบบว่าโอ้โห โคตาระแพงอย่างเงี้ยเอาเงินมาจากไหนคะแต่เวลาเขาถามว่าเอาเงินมาจากไหนตอบไม่ได้
อืม ครับ เออ
ตอบไม่ได้ไม่มีไม่มีที่มาที่ไปของเงินนะคะ
อืมไม่มีหลักฐานนะ
มันก็คือเงินจากการฉ้อโกงมาจากการเล่นแชร์ Forex-3D เห็นว่าเขาจะเรียกพระเอกอีกหนึ่งคนนะไปเป็นพยาน
อืม ครับ ใครอ่ะ
ชื่อเหมือนสัตว์ชนิดหนึ่ง อยู่ในป่าเขาใหญ่ โดนหมดเลยเดี๋ยวเขาเรียกทีละเละเขาเรียกทีละเซตเขาเรียกเป็นเซตเซตนะคะเออ
อ่า เออ อืม ก็เตรียมหลักฐานเอาไป แล้วกันถ้าคิดว่าบริสุทธิ์ใจ
บริสุทธิ์ใจ
ก็เตรียมหลักฐานเหมือนกับเพชรจ้านะ
เงินบริสุทธิ์ไหมเงินไม่บริสุทธิ์แต่ตัวตัวทุกคนบริสุทธิ์ใจหมดนะคะ
เออ อาจารย์สังคมมันไม่รู้จริงๆอะนะอืม
คนวงการบันเทิงเนี่ยเขาชอบคนรวย
อืม
คะแนนรวยเนี่ยแล้วเขาจะบอกว่านะเป็นพี่โอ้ยเนี่ยพี่ผมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
เออ อืม
พอวันหนึ่งเนี่ยพี่โดนรวบเนี่ยผมไม่รู้จักครับผมคุยแค่ครั้งเดียวเออแต่เวลาก่อน
อืม อืมแค่เคยร่วมงานผ่านๆก็บอกว่าโอ้โหสนิทกันเลย
ไม่ตอนก่อนหน้านั้นล่ะตอนยังไม่ โอ้ลาโอซีกันพี่โอ้ยผมมีเบอร์ตรงเลยมีลงมีไลน์กัน
เออ
รักมากพี่คนเนี้ยพอโดนรวบเสร็จปั๊บ
อืม
โอ้ยผ่านผ่านพี่ไม่เคยสนิทกันเลย
อืม
นานๆเจอกันทีนึงกินเหล้า
อืม
เออกินข้าวด้วยกันเฉยๆไม่มีอะไรครับอืมนะคะคนบางคนก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะรวยก็ยังแบบว่ามีเงินรวยขึ้นมาได้ทุกคนก็ต้องสงสัยที่ว่าเงินมาจากไหน
อืม อืม
แต่พอถามไปแล้วเนี่ยมันไม่มีที่มาที่ไปของเงินอย่างหลายๆคนที่โดนรวบโดนจับนะคะ ใส่นาฬิกาซื้อรถหรูบ้านราคาแพงสารพัดสารเพเอ๊ะอายุยี่สิบเอง
อืม
ยี่สิบ สามสิบเอาเงินมาจากไหนพวกกูอ่านข่าวกันแทบตายปากจะถึงรูหูก็จะได้เงินแต่ละบาทโอ้โหอีพวกนี้นั่งกันโอ้ย
อืม อืม
วันหนึ่งอ๋อ
อูฟูกันเนาะ
อ๋อที่ไหนได้มิตรเป็นมิตร
มีดแล้ว
มิจฉาชีพ
เออ
<laughs> เมื่อกี้พี่โดนมิจฉาชีพมานะ
เออ
โดนมิจฉาชีพคนหนึ่งโทรมา
อืม
ฮัลโหลสวัสดีครับอันนี้เต๋าหรือเปล่าครับใช่ค่ะจำเราได้ไหมจำไม่ได้
อืม
โอมถ้ามีเพื่อนคนหนึ่งที่มึงไม่รู้มึงไม่รู้จักชื่อเลยแล้วโทรหาว่าจำมึงได้ไหมจำมันได้ไหมมึงจะตอบว่า
เออ เออ ก็จำไม่ได้
กูจำไม่ได้
แล้วก็ถามว่าใครอะ
เออใครเราชื่อต้น
เออ
ฉันก็ถอนหายใจเพื่อนฉันมีคนชื่อต้นเนี่ยประมาณร้อยกว่าคน แล้วผัวที่ผู้ชายชื่อต้นเนี่ยอีกสี่ห้าร้อยคน
เออ เออ
มึงอธิบายว่ามึงคือต้นไหน
เป็นต้นไหน
เออต้นไม้ต้นอ้อต้นน้ำเออหรือต้นงิ้วมึงพูดมา
ต้นไม้ต้นหญ้าต้นอะไร เออ
แล้วทำไมเสียงเธอจะไม่คุ้นนะคุ้นเสียงเธอเลย
เออ
มันบอกว่าเนี่ยเสียงเราเป็นหวัดลงคอ
เออ
เออเดี๋ยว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 พรุ่งนี้เราโทรหาใหม่นะเออแล้วเราก็ถามว่าเอาแล้วเมียมึงเป็นยังไงบ้าง
อืม
เมียเราเหรอเมียเรา เมียมึงที่ชื่ออีปอนไง
เออ
เอออ๋อเมียเราสบายดีเออ
เออ
เมียเราสบายดี มึงกับอีปอนเลิกกันมาจะสิบกว่าปีแล้วเมียมึงสบายดีได้ยังไงวะ
เออ อืม
แล้วพอเสร็จเมื่อกี้โทรมากำลังขับขับรถมาที่นี่
อืม
ฮัลโหลเต๋าเนี่ยเออเราต้นเองต้นไหนอะต้นเมื่อวานไงโหทำไมขี้ลืมจัง
อืม อืม
มีอะไรเหรอ เนี่ยเต๋าเราไปทำอะไรเนี่ยเงินมาเราโอนมาแล้วเงินมันมีปัญหานิดนึง
อืม
แล้วเนี่ย จะขอยืมเงินเต๋าหน่อย
<laughs>
ต้นต้นต้นแล้วเมียเธออ่ะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
อืม
ไอ้กรณ์น่ะเหรอ
อืม
เมียเธอไม่ได้ชื่อกรณ์นะเธอจำใหม่สิเมียเธอชื่ออะไรเมื่อวานเราเฉลยไปแล้วนะ
อืม เออ
ไอ้กรณ์ไง
เออ
เมียเธอชื่อปอน
เออ
แล้วเลิกกันไปนานแล้วและปกติต้นเนี่ยที่โทรหาเราเนี่ยจะไม่พูดภาษากลางชัดขนาดนี้เพราะว่าต้นคนนี้เนี่ยบ้านอยู่สงขลาพูดทองแดงมาก <laughs> ไหนพูดใต้ให้ฟังสักประโยคสิทำพลื้อพูดยาวๆพูดเยอะๆเพราะปกติเขาไม่พูดภาษากลางกับฉัน
เออ อืม เออ อืม
วางสายเลย
เออ
อืม โทรหาใครไม่โทรโทรหาอีเต๋า
อืม เออนะฮะเนี่ย
<laughs>
เรื่องการหลอกลงทุนลงทุนอะไรเงี้ยอันนี้อันตรายอั้ม พัชราภาต้องออกมาชี้แจงนะก็โดนสวมรอยเหมือนกันนะฮะกรณีของอั้ม
ทำไมอ่ะ
พัชราภาเองเนี่ยนะฮะก็ออกมาเตือนภัยหลังถูกอ้างชื่อชักชวนร่วมลงทุนธุรกิจนั่นเองนะฮะ
อ้ำเนี่ยนะ
เออโดนจนได้แหละครับคุณผู้ชมเป็นนางเอกซูเปอร์สตาร์ก็โดนนะฮะ
โดนค่ะ
ไม่รอดนะเป็นอีกหนึ่งคนดังที่ถูกแอบอ้างนำชื่อเนี่ยไปใช้หลอกล่อชักชวนคนอื่นให้เข้ามาลงทุนกับซุปตาตัวแม่อย่างอั้ม พัชราภาชัยเชื้อ งานนี้ทันทีทราบข่าวปุ๊บเจ้าตัวก็ไม่รอช้าออกมาโพสต์ข้อความเตือนภัยลงใน ไอ จี Story เลยบอกว่าเนี่ย
อ่า
วันนี้นะเพิ่งทราบข่าวว่ามีคนแอบอ้างจะมีอ้ำมาร่วมลงทุนและมีการชักชวนให้คนอื่นเนี่ยมาร่วมลงทุนร่วมลงเงินด้วยนะฮะ
ค่ะ
ขอบอกว่าไม่เป็นความจริงนะคะอย่าหลงเชื่อคุณอาจจะเสียเงินนะคะถ้าอ้ำทำธุรกิจอะไรอ้ำจะแจ้งด้วยตัวเองค่ะ
อ้ำไม่ทำอยู่แล้วค่ะอ้ำเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
ไม่ใช่ละอ้ำจะมามาลงทุนลงทุนอะไรเขาไม่ทำหรอกโอ้ย
อ้ำ อ้ำจะลงทุนทำไมอ้ำนี่มีเงินในบัญชีกินไปกี่ชาติก็ไม่หมดแล้วค่ะ <laughs> ไม่ต้องลงทุน
มาลงทุนอะไร
ลงทุนอะไรคะอ้ำไม่ต้องลงทุนแล้วค่ะ
เออ
ทุนคือความสามารถของอ้ำค่ะเพราะฉะนั้นอ้ำใช้ความสามารถค่ะถ่ายแบบค่ะแล้วก็โฆษณาค่ะเล่นละครก็ไม่ต้องเล่นเยอะแล้วค่ะ
เออ อืม ครับ
ปีละเรื่องแล้วค่ะ
อืม
เฉพาะเป็นพรีเซนเตอร์นี้ก็จะจะขี่กันตายอยู่แล้วค่ะเขาจะมาลงทุนอะไรคะ
อืม อืม
<laughs> ไม่มีนะคะเออถ้าเกิดมีคนมาชวนโอมไปลงทุนล่ะ
อ่า
โอมทำยังไง
ลงทุนอะไรล่ะ
อ่ะขายของอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่เอาอะ
ขาย
ยุคแบบนี้
ไม่ขายขายตัว <laughs> ลงทุนขายตัว
ขายตัวต้องลงทุนได้หรอ
ไปสิงคโปร์
ต้องลงทุนได้หรอ
ต้องเอาตัวไง
เอาเหรอ
ต้องทนความเจ็บปวด
เอา
บางทีเราเจอของที่แบบว่า
ทำไม
เกินมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยเออเออ
เออ ทนเอา
ทนเอาไปทำใช่ไหม
ไปได้ตังค์ต้องไป
ได้ประมาณห้าห้าดอลลาร์สิงคโปร์
ได้ไป
โอ้ยโอมค่าตัวมึงยังไม่ถึงพันเลยนะอยู่ <laughs> ถูกกว่าที่มึงเป็นพิธีกรอีกนะ
ไป
แต่ต้องไปอยู่ตามสุมทุมพุ่มไม้นะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันก็ต้อง
ให้อยู่ที่มันรูรูนี่แซ่
ไม่มีหรูไม่มีหรูไม่ถึงห้าดอลลาร์มันก็อยู่ตรงนั้นแหละตามสุมทุมพุ่มไม้ตามป่าตาป่าละเมาะในสิงคโปร์มันจะมีไง
ทำไมอ่ะ สักแป๊บหนึ่งอะ
สักพักมึงตำรวจตำรวจถือกระบองมา
ตำรวจไล่ ไล่
อีเคยโดนจับไม่ใช่เหรอ
โดนไล่ไม่ได้เคยโดนจับ
มึงไปทำอะไรถึงมันถึงโดนตำรวจสิงคโปร์กระบองไล่ตีมึงเล่ามา
นั่ง hang out เกินเวลากับมนุษย์ของสิงคโปร์
ไปเอากับผู้ชายเกินเวลาบนทางด่วน
ไม่ใช่ hang out
แฮงเอาท์
เออไปนั่งก็นั่งกินกับแบบ
นั่งขายหรือนั่งกิน
นั่งกิน
อ๋อนึกว่านั่งค้า
ตรงนั้นมันค้าไม่ได้
อ๋อเหรอครับคนเรามันจะค้าค้าได้หมดเลยโอมเอ้ย
เออ <laughs> ไม่ได้พี่กา
นะคะอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณกระชายขาวตาบีจีนะคะ
ครับ
คนเราต้องบำรุงสุขภาพนะคะพี่เต๋าเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่เคยติดโควิดแล้วก็ไม่คิดจะติดด้วยแต่ว่าพี่เต๋าเนี่ยก็จะมีตัวช่วยคือกระชายขาวตาบีจีเนี่ยกินทุกวันนะคะวันละเม็ดสองเม็ดครับคุณผู้ชมนะคะราคาไม่แพงราคาหลักร้อยค่ะ
ครับวันนี้เลยหนึ่งกระปุกสามสิบแคปซูลด้วยกันนะฮะกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับและวันนี้มีโปรสบายกระเป๋าครับซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยห้ากระปุกเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะฮะกระชายขาวตาบีจีต้องรีบโทรเลยครับศูนย์
ค่ะ
เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่แลสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจ้า
อ่า พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ